สวัสดีครับผมนะครับ ช่างแปะนะครับ มื้อนี้รับบทเป็นช่างนะครับ จากเป็นเกษตรมาแล้วมาเป็นช่างครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็คลิปนี้ก็มาเบิ่งปัญหาของการสูบน้ำบ่ขึ้นเนาะครับ ก็เป็นปัญหาเรื่องของฟุตวาล์วนะครับ ฟุตวาล์ว ฟุตวาล์วคือหัวกะโหลกสูบน้ำแหละครับ มันเป็นฟุตวาล์วที่มีพลาสติกเนาะครับ กันน้ำ มันบ่แม่นฟุตวาล์วแบบเปลือยนะครับ อันนี้ฟุตวาล์วแบบปิดนะครับ ปัญหาก็คือ สูบน้ำบ่ขึ้น กรอกน้ำกะบ่ได้นะครับ กรอกน้ำกะไหลถิ่มซื่อๆนะครับ กรอกน้ำกะไหลถิ่มซื่อๆ กรอกน้ำบ่เต็มจักเทื่อ ว่าง่ายก็ได้ ปัญหานี่ก็ทุกคนก็เจอมาคือกันเนาะครับ ปัญหาฟุตวาล์ว ก็ช่างแปะกับช่างตูมตามกับช่างอบนะครับ ก็เลยถอด ก็เลยลงไปนะครับ ลงไปปากโอ่งนะครับเนาะ ปากโอ่งแล้วก็ไปถอดฟุตวาล์ว ถอดฟุตวาล์วขึ้นมาแล้วก็มาเจอนี่นะครับ ปัญหา ยกตัวอย่างนะครับนี่เนาะ ตัวนี้เลยนะครับ มันไปสอดเข้าแทรกเข้าอยู่ในอันพลาสติกนะครับ เป็นลิ้นวาล์วพลาสติก มันก็เลยกรอกน้ำบ่ขึ้นนะครับ กรอกน้ำบ่เข้า กรอกไปแล้วก็ไหลถิ่มซื่อๆนะครับเนาะ เอาตัวใหญ่ๆมาให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อจะได้เห็นภาพนะครับ เศษมันอาจจะน้อยกว่านี้อยู่เนาะครับ ปัญหาต้นเหตุมันคือตัวนี้นะครับ ที่มันเข้าไป มันอาจจะน้อยกว่านี้อยู่เนาะครับ แต่ว่าเอาตัวอย่างมาให้เบิ่ง เพื่อให้เห็นภาพเนาะครับ ตัวที่แท้จริงคือตัวนี้นะครับ น้อยๆ มันจิ้มเข้าไปแล้วมันมีรูอากาศ แล้วก็เฮากรอกน้ำบ่อยู่นะครับ เฮากรอกส่ำใดมันก็บ่ได้นะครับ ก็เลยเอาตัวนี้ออก ก็เลยน้ำก็อยู่นะครับ ก็สูบขึ้นเนาะครับ กรอกแก้ไขปัญหาฟุตวาล์วตัวนี้แล้วก็กรอกน้ำ กรอกน้ำแล้วก็สูบขึ้นได้ปกตินะครับเนาะ คลิปนี้ kasetpaea หรือช่างแปะนะครับ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ